บุจัเขาต่้นนี่ก็จะเป็นมักโมนะทุกคนมีหลากหลายขนาดเลยสบายดีทุกคนสบายดีเอซีทางพังลาวพังไทยแลทางต่างประเทศเนาะขอต้อนรับเขา้าสูัวสองสาวน้องสาวเราขมวนวันนี้สองไอ้น้องฮาวกับผู้สาน้อยสองคนจะพาทุกคนมา เปิดตลาดหน้าเฮือนนั่นเองเนาะซึ่งสินค้าเขากัมีหลากหลายเลยต้องการยังเลือกได้เด้อว่าหรือว่าสรเอาือกหรือว่าสเอ่รือกไรอว่าหรืหรอ่ว่าหือ่าือ่าอ่าาหราอ่า่านา่าามนี้เลยให้น้องสาราาะโดยตสนามาแนะนว่า สินค้าเรามีอย่างเนี้มีอย่างเนี้เนอะอะาะไป วันนี้ก็มาเปิดทานขายผัดน่ะเฮือนโอ้แม่ค้าน้อยเพื่อนถ้าอันคนมาซื้อเครื่องมันไปใจดีกับมาซื้อใอยเพื่อนเด้อแม่ไม่ค้าน้อย นอนทุกคนตู้ขายพักนางสาคนมาซื้อขายพักแต่ก็มีสินค้าอีกอย่างหนึ่งก็คือข้าวเปี๊ยะข้าวเปียกอย่างอ๋อขาเปลือยเ้อเด็กพี่ขายข้าวเปียกนั่นทุกคนข้าวเปียกพี่ข้าวเปียกเด้อข้าวเปียกเด้อแม่ค้าขายข้าวเปียกเด้อแม่บ่ลนี่ ตรงเท่าเดิมอเขาเปียกแถมคนเด้อตรงเท่าเดิมตรงห้าพันตงห้าพันเป็นเป็นเงินบาทเท่าเดิมสาบาทสาบาทสาบาทนั่นทุกคนหรือว่ายี่สิบบาทนั่นเองมีแต่ย่างเนี่ยวะซื้อกระเปียกแถมคนเด้อแถมแถมซื้อกระเปียกแถมคนแถมใต้เองมีคนอยากพับมีีมคนอยากพับเพิ่นไปน้ำบ๊อบคือสีบอมีตัว อ่าเราไปให้พื่นขาย C F comment comment อ่าไม่ชอบว่า F ต้องต้องมี F C หรือว่าอ่าให้พื่นขายไปเนาะเอากลับไปขายพักเฮาโตนี่ก็จะเป็นมักโมนะทุกคนมีหลากหลายขนาดเลยนี่มีเขียนใส่ปินหน่อยได้ทุกคนหลากหลายสินค้านี่มักโมเน่ แล้วก็พักพุ่นก็จะเป็นนี่ขายหมูทุกคนอ่าเน,นี่ยอ่ะสินค้าสินค้านึงน่าร้องไต่บินหรือว่าจิโลนั่นเองบอกเดี๋ยลูกค้ากำลังมาไต่ยิ่งยิ่ยิ่งย,ยับอยู่ยับ,ยยบนี่ลูกค้าลูกค้ากำลังรอคิวขนาดเลยลูกค้ากำลังรอคิวขนาดเลย เอ๊ะเอาตัวทงไงเบิกม kind of ันใสจังุดท้างเอาทองไงเก้าคูสแปดนะน้องลองใจดีหนูจีโร่มามามาแบบนี้มาลูกค้าบริการเองล้าบริกานเ่รับจะหมอเนี่ยเลยดียาแจะเอาข้งเขาใจ พอไปใส่เออยันมือพาแล้วปุมือปุเวนนี่จีโร่้ะตัวนนี่มีแตัวพนสองร้อยแปดสิตัถุงนี้เอ๊๗สามสามพันตัเก้าสิบสิบเอ็ด ตั้งใจเลือกดอตัวมีแต่ตัวแม่ไข่เลเลยนะแล้วก็ได้ังจิ๊บในเบิร์นาอ่าดีดับดับทุกคนตั้งใจเลือกตนอ่าทุกคนที่รอตูซื้อเป็นที่ร่ยบห้อยแล้ว ไปมาเลยเนื่อแม่ค้าคนงามเพื่อนมีแม่ค้าคนงาม <laughs> พออย่าลืมอ,อุดหดนดดุนเคนในเด้อเร์คนเบาจิโร่อยู่ว่านักลงใตดินปายเมือ่อ <laughs> ตู้เมีอันสินค้ามานำเสนอตัวใหม่อีกนะเานาะไปเลือกมาไม่ใหม่คี่นี้เพราะว่าตู้ไปเลือกมาไม่ใหม่คี่นี้ตู้ไปซื้อและตู้ก็มาขายโต <laughs> นักลงใต้ดินหรือบัาจิโร่ตัวเองเนาะอ่า แล้วแม่ยังมีมาใหม่อกมมๆๆีกนาะตลาดมือเท่านะตลาดมือทา่ามาใหม่อี้ชั่าเนาะโลตีนั่นเอง <c oughs> โลตีเป็นแผ่นใหญ่ใหญ่คนว่าพอเส้นใจแล้วสั่งดูเลยเดีโรตีญี่ปนว่าตัวบ้านในไอเอิญว่าอะไรโลตีนะกษีเอฟมาบอกเลยเนี่ยแม่เกดเกดเกได้ร้อยหนึ่งนี่ โตโรตีตเป็นแผ่นใหญ่ใหญ่อันนี้ใส่ไข่แล้วก็อันนี้ใส่นมน้องตูอองต่อันเพ่เป็นแม่ค้าตลาดฮะเลยเอาใครได้จ<ท>ะ<ท>ต้อติดโควิดทำเพื่อนอ่ะตลองเลยทุกคนตลองลอตลองกับแม่ค้าเลยทุกคนตายกะจะมาขายเครื่องวันตายได เกืองของตายทุกคนนี่ก็สิเป็นลูกค้าเนะนี่มาซื้อโรตีแน่นี่ลูกค้าสรุปสรับดูระชองัหมดหอมพนาดแม่กิ<อ>นตีด้แม่ก็จะเป็นลูกค้าทุกคน นี่กับิปินอีแม่เนาะนี่บ๊นห้ามกัดแจโอ้ยบ้านห้ลอั่งมือซื้อเอาให้กินยังด้ชาวโลหกชิพันบดีคงต่ทำบอนักนับบบ๊วบฮะบช่างน้องยอันโอ้ยช่างยุ่านเมียบักแอเลยบดวืขเดียวบ๊ววัดแต่ทอวมาบดบดมุ่นบ๊วมบ๊วอ กำลังจีรกกันแบบตกแตกเนาะอ๋อทุกคนลูกค้าลูกค้ามาซื้อยังต่อรองกันไดยทุกคนทางนี้บบมีดอกไฟเลยแมค้าทางนี้แมค้าทางนี้บบมีดอกไฟเลยบบอยากเห็นเลยแม่ ช่วงโควิดคนเราบ่มีดอกไฟอยามันกะสีมืดมืดมัวมัวเน่นเยเด้อทุกคนเด้อตีเด้อเอ่อเพิ่นขายใต้แสงไฟกะบ,บ่มีไฟมืดอ่าเนาะทางพีทางพีหุ่งสว่างสวยขนาดเลยไม่ขาทางนี้ส่วนพักเฮายังมีเจเวอยอยู่วักเฮาก็ได้ขายหลายอย่างอย่างเด้อทุกคนเลย ดูก็ได้ขายหลายย่างดูกอะย่างซ้ำนี้ที่น้อยเขากับสีไรปิดแล้วอันสิงเฮฮาเนาะสิงเฮแล้วค่มววสิงห์งานแต่แก่ไปด้วยกัน อันนี้ก็มันกับข้ามมื้อแล้วเนาะอ่ะมันกับด้ขายแล้วเพราะว่าช่วงนี้มันไผ่กับยาเข้าเงินไถ่เงินมาลแล้วนะกขาไม่ได้ค่ะแ่ค่าเดียว เครื่องนี้ข้ามืออก็อิจะแต่ก่อมดจากทยางกไปอย่าล like sure yeah. yeah. on on ืมรดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อป็นกําลังใจให้ส่งไอ้เนะสาวเราขโมดเทาเนเด้อมีเฮกินไม่ไม่ต้องไปสาวคนนี้ก็ติดใจบ๊ายบายเจ้าใค่เจ้าใครเอาเงินเ่าจะเจริญกรเ่งง